วันนี้ทีมงานลำปอนะครับ มาจัดเสนอฉายภาพยนตร์นะครับ ที่ศาลตาปู่ นะครับ บ้านหายโศกหนองจิกนะครับ ตำบลหายโศกอำเภอพุทไธสงจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ครับในบริเวณศาลครับ ศาลตะปูนะครับ อันนี้มี สมุนเยอะแยะเลยนะครับ ช้างม้าวัวควาย ข้าทาสบริวารนะครับ นี่ครับ ฝั่งนี้นะครับ ทีมงานลำปอกำลังกางขึ้นโครงจออยู่นะครับ โครงจอ 12 เมตรนะครับ เป็นพื้นที่ของโรงเรียนนะครับ โรงเรียนชุมชนบ้านหายโศกนะครับ ตู้ลำโพงของ F Horn Hero นะครับ ตู้ East Audio นะครับ East Audio Sound F Horn Hero นะครับปาก 18 นิ้วนะครับ ข้างละ8ดอกนะครับ